สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel ค่ะ กับช่วงสายนิดนึงนะพี่น้องเนาะ โอ้ย เสียงพระเทศน์ สาธุ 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 <laughs> สาธุ สาธุนะพี่น้อง อ่ะ นี่ค่ะ โอ้ย ขอบ พื้นที่กว้างขวาง พื้นที่ใช้สอยกว้างขวางมาก เอ้า ต้าวลูกตาล สวัสดีจ้า อีหล่าเฮ็ดหยัง
มีคนขี่จักรยานหนูโซ่ขาดเลย
เอาไหนแม่บอกไม่ให้ใครขี่ไงลูก ใครขี่ไป
พี่มิว
โอ้ย พี่น้องจ๋า พี่มิวขี่จักรยานเขาโซ่ขาด โอ้ย ตาย ใส่ละ รถจักรยานอยู่ไสไปเนี่ยลูก จ้ะ ของป้านุ้ย ของป้านุ้ยลูก ของลุงแดง ให้ลุงแดงยืนทำงานลูก เดี๋ยวรถจักรยานอีหล่าอยู่ไสไปเนี่ย อ่ะ ทำไมไม่มัดผมดีๆ หน่อยอะ <laughs> ดูหัวหยุ่งหัวหยองอยู่พี่น้องจ๋า สวัสดีครับ ทองมี ทองมี
สวัสดีครับ
ดีครับ ฝึกลูก ฝึกทองมี
หมาตัวเล็กเขาฝึกได้นะ
อันนี้ก็ฝึกได้ไหม ทองมีฝึกได้ไหม
เขาบอกว่า
ฝึกได้ไหม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แบบนี้ แม่หมาน้อยมันก็ทำแบบนี้
เนี่ย เขาทำยังไงลูก หมาน้อยทำไง
ทำแบบนี้
<laughs>
หมา
เดี๋ยวพี่น้องจ๋า
ยังทำได้เลย
เอาอีหล่ากินยังเมื่อกี้นะ แม่ว่าสิถาม
ปาท่องโก๋
ปาท่องโก๋ใครซื้อมาให้
ป้านุ้ย
โอ้ ป้านุ้ยซื้อปาท่องโก๋มาให้เขาจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะให้พี่เต้ยไปซื้อมาไว้ให้ลุงแดงอยู่พี่น้อง เพราะลุงแดงบ่ทันได้ บ่รู้ว่าลาวกินกาแฟหรือยัง โอ้ พุ้นน่ะพี่น้อง เสียงพระเทศน์ สาธุ สาธุ มื้อนี้บ่ได้ไปวัดก็สาธุเอาเนาะพี่น้องเนาะ พู้น ยายหนุ่ยมาแล้วเด้อพี่น้องจ้ะ พู้นน่ะ ยายหนุ่ยมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ พู้น กับพ่อเฒ่าเงาะ เอาบังต้นไม้เลยจ้ะพี่น้อง พู้น เราลงไปลุยพู้นเลยยายหนุ่ย นั่นก็แม่นเฒ่าเงาะจ้า พ่อเฒ่าเงาะยายหนุ่ย พ่อเฒ่าเงาะกับยศรจนา พู้น รจนาลุยแล้วพู้นน่ะ ขอบคุณทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อที่เข้าไปรับชมคลิป หลายๆคลิปที่ทุกท่านเข้าไปคอมเมนต์แนะนำสร้างสรรค์แต่สิ่งดีๆ แนะนำให้เฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ บางสิ่งบางอย่างก็ลืมเนาะพี่น้องเนาะ บางท่านก็แนะนำว่า เออ แบบนั้นก่อนเด้อ แบบนี้ก่อนเด้อ โอ้ ขอบคุณคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะเพิ่นว่า อัน หัวเดียวอิหยังก็ หัวเดียวกระเทียมลีบติ อิหยังก็เพิ่นว่า คิดบ่ออกเนาะพี่น้อง มันเป็นคำโบราณเพิ่นว่าเนาะ หลายหัวค่อยอันนั้นเนาะพี่น้อง หลายความคิด หลายอิหยังจั่งซี้จ้ะพี่น้อง มันหาลางเทื่อเราก็คิดบ่ออก ขอบพระคุณทุกๆท่านเด้อค่ะ โอ้ย ใส่ พู้น เสียงพ่อเฒ่าเงาะ เอ้ย อยู่ทางพ่อพี่น้อง เอ้า มาเบิ่งลูกตาลกับอ้ายเขาดูเฮ็ดหยังกัน เข้าไปกวนกันอีกแล้วพี่น้อง <laughs> พี่เต้ย โอ้ พี่น้อง <laughs> นอนยังบ่ตื่นอยู่พี่น้อง เอา ทองมีก็พอทองมีบัดเนี่ย โอ้ นี่แหละค่ะพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้า นกก็พอนกเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งคาบหญ้าขึ้นมาเฮ็ดฮัง บัดนี้หญ้าลมพัดมา บัดนี้หญ้าปลิวตกเต็มพื้น กวาดเบิดมื้อ พี่น้อง นำหัวเสา มีแต่ฮังนก <laughs> แล้วก็ลงมากัดจิกอันด้ามไม้กวาดเต็มเลยพี่น้อง ขึ้นไปเฮ็ดแม่บ่ฮู้ล่ะ แล้วก็ปลิวตกเต็มจ้ะ โอ้ย หนอสนัก กวาดอยู่เบิดมื้อพี่น้อง ลานปั่นจักรยานน้องลูกตาลด้วยเนี่ยพี่น้องเอ้ย <laughs> กลายเป็นลานปั่นจักรยานน้องลูกตาลไปแล้วค่ะ เอ้ย ภาพอีหล่า ด้านข้างบ่ติ่งเลยเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ บ่ติ่งเลยเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ไปเฮาย่างไปเบิ่งพุ้นจักคราว หลังจากเบิ่งเด็กน้อยอยู่นี่แล้ว วันนี้วันหยุดของเด็กๆ ของพี่มิว ก็เลยให้เขาพักผ่อนจ้ะพี่น้อง ก็เลยบ่ทันได้ปลุกเขา อุ๊ย ขออภัยด้วยพี่น้อง ในความกล้องสั่น พี่น้องเบิ่ง ท้าวเงาะกับรจนาเขา โอ้ย คักหลาย คือคักแท้ ท้าวเงาะกับรจนาน่ะ เฮ้อ จ้า แปลงที่สามพี่น้อง แปลงที่สาม ฮะ รจนา รจนา สวัสดีค่ะ เอา รจนาบ่สนใจเตยแม่พี่น้อง รจนา รจนา เว้ย บ่สนใจเฮาเลยพี่น้องจ๋า เบิ่ง เขาสิสนใจลาวบ่ ลาวอัน เฮาเอิ้นลาว ลาวบ่ปาก เขาเอิ้นบ่ปากเนาะ ถ้าเป็นอันท่าใหญ่ พวน เอิ้นจนคอสิแตกแล้วเนี่ย ว้าย พี่น้อง เอ้ย ถ้ามาเบิ่งไฮ่นี่มันสิได้เข้าจักถุงพี่น้องเอ้ย มันหญ้าหลายๆ ปีที่แล้วก็บ่ได้เข้า แต่ว่าก็เฮ็ดเนาะ พอได้ตื่มกันไป เฮ็ดพอได้ตื่มกันไป รจนา สวัสดีจ้า ต้นมะขามหวานข่อยด้วยเนี่ย เหลือแต่ โอ้ย แมงกินใบเบิด ต้นมะขามหวานแมงกินใบเบิดพี่น้อง เหลือแต่ใบค่ะ เหลือแต่ใบ เหลือแต่ก้างค่ะ บรรยากาศรอบทุ่งนายามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย อากาศดีๆ ฮ่มไม้ร่มรื่นหลาย
โอ้ ดีแท้ตี ฮ้อนคือหยังเนี่ยพี่น้อง
ร่มรื่นหลาย เอา เขาบอกว่าฮ่มไม้เพียร่มรื่น เขาบ่ได้ว่ากลางแจ้งนะจ๊ะ
อันใดที่สุดเนี่ย บักม่วงไงเนี่ย
เขาบอกว่าต้นอันร่มไม้ร่มรื่นจ้า อากาศดี ร่มไม้ร่มรื่นจ้ะ แต่ว่ากลางแจ้งนะแดดนะพี่น้อง
ไปหาบักม่วงอันเหียก็นะ มีบักม่วงบ่
เอากินสุกมันค่อยแซ่บ บ่สุกมันบ่แซ่บแม่จ้ะพี่น้องเนี่ย บักม่วงอันเนี่ย คันบ่สุกก็บ่แซ่บนะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า พบพ้อกันคลิปใหม่เนาะพี่น้องเนาะ มีหยังก็ถ่ายพี่น้องเฮาเบิ่งไปสนะพี่น้องเอ้ย หลายๆ ท่านแนะนำว่าถ่ายไปโลดพะนะ ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจและรับชมคลิป ช่องต้าวลูกตาล channel พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า สวัสดีจ้า